สัมผัสชวนฝัน อย่าเพิ่งคิดไปไกลครับ ผมหมายถึงประสาทการรับกลิ่นของเราครับ คุณเชื่อไหมครับ ว่ากลิ่นที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยส่งผลต่อความคิดสมองและอารมณ์ของเราเนี่ยมากกว่าที่คุณคิด กลิ่นนะครับจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคาโมไมล์ลาเวนเดอร์ไม้จันทร์หรือแม้กระทั่งกระดังงา ไม่ได้แค่ทำให้ห้องของเราเนี่ยหอมมากขึ้น แต่สามารถส่งผลต่อระบบประสาทที่เรียกว่า limbic system ซึ่งควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของเราได้ กลิ่นนะครับสามารถเข้าไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่าฮิปโปโปเตมัส เอ้ยไม่ใช่นะมันหมูเด้งไฮโปทาลามัสนะครับแล้วก็อะมิกดาลาสมองสองส่วนนี้นะครับจะมีการหลั่งสารที่เรียกว่าซีโรโทนินกับเมลาโทนิน ซึ่งสาร 2 ตัวนี้สามารถทำให้เกิดความสุขแล้วก็การหลับที่ดีได้ครับ และกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับสามารถทำให้คลื่นสมองของเราที่มีความตื่นตัวมากๆ ในช่วงคลื่นเบต้าความถี่กว่า 30 เฮิรตซ์ลงมาเหลือแค่เทตาซึ่งมีความถี่แค่ 4 เฮิรตซ์เท่านั้นเองทำให้เราเนี่ยเข้าสู่การหลับได้ดีมากขึ้น maintain การนอนได้ยาวนานมากขึ้น สรุปง่ายๆเลยนะครับว่ากลิ่นเนี่ยไม่ได้สร้างแค่บรรยากาศอย่างเดียว แต่สามารถปรับสมดุลร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยให้มีความผ่อนคลาย และสามารถเข้านอนหลับลึกได้อย่างเต็มที่ครับ เพราะการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาป้ายยา 3 ไอเทมเด็ดนะครับที่เหมาะกับการนอนหลับให้ทุกคนฟังกันนะครับ